สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำหลังปิดตลาดภาคเช้าค่ะ วันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ดิฉันอนุภาศรีรวมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ดัชนีนั้นถือว่าปรับตัวลดลงไม่มากนะคะ เมื่อเทียบกับตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ ที่ลงไปค่อนข้างแรงค่ะ หลังจากที่เฟดได้ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ในการประชุมคืนวานนี้ ขณะที่นายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดนะคะ ส่งสัญญาณว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกต่อไป เนื่องจากเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับที่สูงมาก เช้าวันนี้ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะ ปิดที่ 1,623.82 จุดค่ะ ลดลง 1.20 จุดนะคะ หรือว่าคิดเป็น 0.07% มูลค่าการซื้อขาย 27,743.19 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้นะคะ ก็ขอนำเสนอหุ้นบริษัทไทยอีสเทิร์นกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น TEGH นะคะในราคาหุ้น TEGH วันนี้นะคะ ขยับขึ้นมาด้วยวอลลุ่มที่เข้ามาอย่างหนาแน่นในภาคเช้าค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับ TEGH นั้นก็ถือว่าเป็นหุ้นน้องใหม่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกของตลาดหลักทรัพย์ไทยได้ไม่นานค่ะ โดยมาเทรดเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ ซึ่งก็ราคาเปิดวันแรกของเขาคือ 4.98 บาทค่ะ เพิ่มขึ้น 0.18 บาท หรือว่าคิดเป็น 3.75% นะคะ จากราคา IPO อยู่ที่ 4.80 บาทค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทางผู้บริหารของ TEGH นะคะ นางสาวสินีนุช โกกนุธาพรค่ะ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการนะคะ กล่าวว่าบริษัทพร้อมที่จะเดินหน้าขยายธุรกิจเพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันค่ะ โดยปีนี้นะคะ บริษัทจะมีการขยายกำลังการผลิตยางแท่งเป็นประมาณ 328,000 ตันค่ะ ที่เดินเครื่องเชิงพาณิชย์หรือ COD ไปแล้วนะคะ และจะขยายเป็น 416,000 ตันในปีหน้าค่ะ เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตยางระดับท็อป 5 ของประเทศ สำหรับธุรกิจน้ำมันปาล์มดิบนะคะ จะปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต ซึ่งจะทำให้สามารถขยายกำลังการผลิตได้อีก42% และธุรกิจพลังงานทดแทนและการบริหารจัดการกากอินทรีย์ค่ะ บริษัทวางแผนเพิ่มกำลังการผลิตก๊าซชีวภาพจาก 23 ล้านลูกบาศก์เมตร ณ สิ้นปี 65 นี้นะคะ เป็น 67 ล้านลูกบาศก์เมตร ณ ปี 2568 ค่ะ หรือคิดเป็นอัตราเพิ่มขึ้น191% ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มกำลังการผลิตบ่อหมักกากอินทรีย์ประเภทของแข็งเพื่อรองรับเสียนะคะที่ได้จากการผลิตยางแท่งค่ะโดยปีนี้นะคะบริษัทก็วางแผน COD โครงการขยายกำลังผลิตก๊าซชีวภาพระยะที่ 1 ภายในไตรมาสที่ 4/65 นี้ด้วยนะคะซึ่งเดิมบริษัทใช้ก๊าซชีวภาพทดแทน LPG ในส่วนของธุรกิจยางพาราได้ถึง89%และใช้ก๊าซชีวภาพเป็นเชื้อเพลิงเพื่อผลิตพลังงานหมุนเวียนใช้แทนไฟฟ้านะคะจากภายนอกได้51%ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนด้านพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับราคาหุ้น TEGH นะคะก็ยังมีอัพไซด์ค่ะเมื่อไปดูบทวิเคราะห์ของหลายโบรกเกอร์นะคะอย่างเช่นบล.กสิกรไทยนะคะระบุว่าประเมินราคาเป้าหมายสิ้นปี 66 นะคะของ TEGH นะคะอยู่ในกรอบ 7.10 บาทต่อหุ้นค่ะโดยอิงจาก PER ที่ 7.1 เท่านะคะส่วนบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยนะคะระบุว่าฝ่ายวิจัยค่ะได้แนะนำซื้อหุ้น TEGH นะคะโดยให้ราคาเหมาะสมสำหรับสิ้นปี 66 ที่ระดับ 7.20 บาทนะคะอิงวิธี SOTP เทียบกับ PER ปี 66 ที่ 8.7 เท่าค่ะแล้วก็ไปดูอีกสักโบรกเกอร์หนึ่งนะคะบริษัทหลักทรัพย์ Trinity ค่ะแนะนำซื้อนะคะโดยให้ราคาเป้าหมาย TEGH ที่ 6.90 บาทค่ะบ่ายวันนี้นะคะก็มาติดตามหน้ากระดานเทรดกันต่อค่ะสำหรับหุ้น TEGH นะคะว่าจะแรงต่อนะคะหรือว่าจะหมดแรงค่ะ แล้วก็ปิดการซื้อขายในภาคเช้านะคะหุ้น TEGH ก็ปิดอยู่ที่ 4.48 บาทนะคะเพิ่มขึ้น 0.32 บาทค่ะหรือว่าคิดเป็น 7.69% มูลค่าการซื้อขาย 148.45 ล้านบาทค่ะและนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะที่เรานำมาฝากกันวันนี้หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะฝากติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ช่องทาง TikTok นะคะรวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ช่องหุ้น Inside ค่ะวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้น Inside หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา 14 น.วันนี้ดิฉันอนุภาขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ